สาเหตุของหลังคารั่วซึมที่เรามักจะเจอกันส่วนใหญ่ก็จะมีหลักๆเนี่ยอยู่สองแบบนะก็คือหลังคาเก่าแล้วมันแตกร้าวนะครับมันก็จะทำให้รั่วซึมได้อีกหนึ่งสาเหตุก็คือรั่วที่บริเวณหัวสกรูนี่แหละครับที่จะรั่วได้นะครับตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาทำมาสำหรับในการป้องกันนะครับน้ำรั่วที่หัวสกรูนี่แหละครับได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะใช้กับการติดตั้งใหม่ก็ได้นะซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของหัวสกรูรวมถึงยางใต้หัวสกรูด้วยนะครับไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะครับป้องกันไม่ให้เป็นสนิมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจะสามารถใช้งานได้ยาวขึ้นนานขึ้นนะครับเป็นสิบ สิบปีแบบไม่มีรั่วไม่มีซึมอย่างแน่นอนนะครับหรืออีกแบบนึงเราจะไปใช้กับหลังคาเก่าๆนะครับที่มีปัญหาน้ำรั่วที่หัวสกรูแบบนี้เนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะเราแค่ยิงตัว พี ยู หรือว่าซิลิโคนนะครับเข้าไปที่หัวสกรูก่อนหรือว่าเราจะยิงที่ตัวใต้หมวกที่ปิดหัวสกรูเลยก็ได้แล้วก็เอาไปครอบนะครับที่หัวสกรูเนี่ยก็คือจบเลยป้องกันน้ำรั่วที่หัวสกรูได้เลยนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เขามีการปรับวัสดุมาใหม่ด้วยเป็นพลาสติกนะครับจากเดิมที่ผมเคยรีวิวมันเป็นเหมือนสแตนเลสนะซึ่งตัวนั้นจะเป็นวัสดุที่มีราคาสูงนะครับเขาก็เลยปรับมาเป็นแบบพลาสติกนะครับซึ่งจะมีราคาถูกลงนะครับแล้วก็ใช้งานได้กับหลังคาเนี่ยหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาลอนเมทัลชีตกระเบื้องลอนคู่หรือจะเป็นลักษณะไตรลอนสามารถใช้งานได้หมดนะครับมีรูปทรงให้เลือกใช้งานนะครับจะเป็นแบบรูปทรงเดียวกับลอนหลังคาเลยหรือว่าเป็นแบบเรียบๆที่เราจะใช้กับพวก flashing หรือว่าครอบข้างแบบนี้ก็มีให้เลือกใช้นะครับแล้วก็มีสีให้เลือกใช้เนี่ยถึงสิบเอ็ดสีให้เข้ากับตัวหลังคาของเราได้นะครับราคาต่อตัวตัวนี้จะตกสักประมาณห้าบาทนะครับตัวอย่างหลังคากระเบื้องลอนคู่ตรงนี้ของผมเนี่ยก็ใช้ไปอยู่สักประมาณยี่สิบห้าตัวเพิ่มงบมาอีกไม่กี่บาทนะครับแต่จะช่วยเรื่องของการป้องกันน้ำรั่วซึมที่หัวสกรูเนี่ยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งการนะครับใช้งานที่คุ้มค่านะครับสำหรับงบที่จ่ายไปแล้วก็สิ่งที่ได้มานะครับตัวนี้นะครับก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการใช้งานแต่ท่านใดเจอปัญหาน้ำรั่วซึมที่หัวสกรูอยู่นะครับลองดูเป็นแนวทางได้